สวัสดีครับ ประเทศไทยแล้วนะครับ สวรรค์ ผมอยู่มา ยี่สิบกว่าประเทศแล้ว ยังไงก็ จบที่ประเทศไทยทุกที ตอนนี้อยู่บนดอยอินทนนท์นะครับ ทะเลหมอกใช่ไหมปุ้ยเขาเรียกทะเลหมอกใช่ไหมให้เขาดูหน่อยนะปุ้ย หมอกกำลังเข้ามานะครับตอนนี้ คือสวิตเซอร์แลนด์ผมก็ไปมาแล้ว อเมริกา แคนาดา นะครับ North Pole ผมยังเคยไปมาเลยนะ ไม่น่าเชื่อนะ แต่มันก็ไม่มีอะไรสบายใจตาเท่ากับมาเห็นของสวยงามของประเทศไทยนะครับ ดูนะครับ นี่คือสถานที่เที่ยวอันหนึ่งของดอยอินทนนท์นะ ข้างในก็มีพระธาตุใช่ไหมปุ้ย นะครับ สวยงามไหม สงบเงียบนะครับ ฝากคนไทยนะครับ กลับมาเที่ยวกันได้แล้วเนี่ยหมอกกำลังขึ้นมาปุ้ยดูดิ หมอกกำลังขึ้นมา ตอนนี้รู้สึก อืม นะครับ บรรยากาศนี่มันดีจริงๆนะครับ ฝากคนไทยนะครับ คนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อย ใครที่ได้มีโอกาสนะครับ ไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ประเทศไทยเราเริ่มเปิดแล้ว เปิดแล้วนะครับ มาสนับสนุนชาวเชียงใหม่ ชาวเชียงราย ชาวกระบี่ ชาวภูเก็ต นะครับ พวกเราเนี่ยนะครับ จะทำให้ประเทศไทยเรากลับมาเหมือนเดิมได้ นะครับ ก็นี่คือดอยอินทนนท์นะครับ พื้นที่สูงสุด ของประเทศไทย